เฮ็ดหยังครับ
อะไรครับ
อันนี้เฮ็ดหยังครับ
รื้อแบบครับ
อ๋อ รื้อแบบ เอ้า รื้อมาเบิ่งดู เป็นแนวใด เขาคือว่ารื้อ ได้จักมื้อนะคือเทนี่ฮะ
เทมื้อวันเสาร์นะครับ
เสาร์ อาทิตย์ วันจันทร์ พอดีเนาะ
พอดีครับ
พอดีละ ปูนมันเป็นปูนอันนั้นอยู่แล้วเนาะ เป็นปูนเท เป็นปูนโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ นี่วิธี โอ้ เพิ่นนี่เฮ็ดช้าขนาด บ่เบิ่งละ มาเบิ่งเพิ่นนี่นะนี่ สิฝีมือส่ำใดนี่
เร็วๆ นะครับ
มาเบิ่ง เอสุดหล่อนะครับ เอ้า เขาเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ แล่น ผู้ แล่น แล่น แล่นไปซอยหมู่ได้นะ ได้
ได้คนได้ไก่ แต่ไก่ไม่ไก่นุ่มไงนั่นนะ
เป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เป็นอยู่แม่นบ่ เอาปวด เมื่อวานนี้หยุดบ่ครับ เมื่อวานนี้
วานไปตึกปลาครับ
ตึกปลาหลายบ่ ได้หลายบ่
ได้บ่หลายครับ
ตึกอยู่ไส หนองหานบ่
อยู่ห้วยบ้านนะ
ห้วยในบ้าน
ครับ ไปเอาสลามนะ เอาสลามขึ้นแล้วก็ตึกปลา
เอาซุ่มบ่
ครับ
บ้านผมเขาเอิ้นซุ่มนะ ไปเอาจักคน
สามสี่คน
สามสี่คน
มันสลามใหญ่โพด ซุ่มใหญ่โพด
นี่ครับ มาเบิ่งวิธีการของทีมช่างบ้านใหม่นะครับ คุณเดือนนะครับ เทตั้งแต่วันเสาร์มานี่ก็ประมาณเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ สองมื้อ ปูนเป็นปูนเทโครงสร้างโดยเฉพาะเนาะ ช่างเอเนาะ
ครับ
พอสิให้ความรู้ได้อยู่บ่หรือแนวใด
ได้อยู่ครับ
อ๋อ ผมก็สิมาเอาของนี้ บางนั้นนั่นบ่ได้ ซ่า เฮ็ดงานก็ซ่า ถามก็
บ่อยากปากบ่ครับ
ปากอยู่ครับ เพิ่นบ่ฮู้เฮาเจ้าอะนะ เบิ่งเจ้าคือสิเป็นผู้ที่เฮ็ดงานก่อสร้างมานานแล้วนะ ก็เลยถามแต่เจ้า
ก็บ่ปานใดนะครับ
นะครับ ถามกรรมกรบ่รู้เรื่องนะครับ
เออ เพิ่นนั่นเบิ่งคือเด็กใหม่นะไอ้เอ
ผมก็ยังบ่อยากอันนะ ผมก็จะ
โอ้ย อย่าถ่อมตัว เว้ามาตรงๆ เลยนะ
ผมก็ไปอยู่กับอู่รถกันหลายปีแล้วครับ
อยู่กับอู่รถ
ครับ
เป็นไง ลักรถเขาไปขายบ่หรือไง ยังได้มาเฮ็ดงานก่อสร้าง
ขี้คร้านครับ
ขี้คร้าน โอ้
บ่ได้ไปที่ใดนะครับ อยู่ในอู่รถ หลายปีแล้วผมไปอยู่ มันก็ออกโรงเรียนได้
อยู่อู่รถนะ เฮ็ดเกี่ยวกับรถหยังครับ
รถคว่ำ รถชน รถชนหยังนะ
รถคว่ำ
เคาะพ่นสีนะครับ อู่รถ
จักอาชีพแล้วครับ แต่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ครับ เอา ขอโทษหลายครับ
ครับ 44 ปีครับ
44 ปี 44 ปีนี่ เฮ็ดมาจักอาชีพแล้วครับ
สอง
สองนี่แม่นบ่ กะว่าสิเอาดีตัวนี้ละ เจ้าดีแล้วเจ้าอยู่
อันนี้อยู่ในบ้านเลยนะครับ ถ้าไปอู่รถนะ ถ้าเที่ยวไปเลยครับ
ได้เที่ยวเอาเนาะ มาเฮ็ดงานในเมืองบ่
เฮ็ดอยู่พักนึงอยู่เมือง
มันก็ทุกอย่างมันก็สร้างอาชีพเบิดแล้วเนาะ หัวหน้าเนาะ หรือว่ารายได้มันบ่ค่อยดีบ่ อยู่อู่รถ
ได้ดีอยู่คนเดียวครับ มันเฮ็ดเรื่องงานมันก็อยากเบื่อเลยครับ
เบื่อเนาะ แต่นี่มันได้ไปอยู่เรื่อยเนาะ
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆ
ได้ไปเฮ็ดหลายหม่อง
เฮ็ดหลายหม่อง เห็นผู้สาวหลายบ้องแม่นบ่
หลายหม่อง
ผมเบิ่ง ผมผิดสังเกตอยู่ว่า ฮะ เว้าได้ก็
เนี่ยนะ อยู่ข้างๆ แล้วยังอยากเบื่อ
ช่างเอนี่ฮะ
แม่นครับ
โอ้ย ตาย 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 ตาย
อยู่ข้างๆ แล้วก็อยากเบื่อ เพราะว่า
บ่ บ่ บ่
บ่เบื่อแม่นบ่ครับ บ่ ก็แก้ตัวได้
ผมก็เปิดให้เมียเบิ่งคู่มื้อเลยครับ
เปิดให้เมียเบิ่ง
ครับ
เอา ค่อยซื้อลอตเตอรี่อยู่สองใบเดี๋ยวนี้ฮะ เจ้าสิถ่ายไว้ก็ได้ ให้ข้อยถืกข้อยสิซื้อให้เมียเจ้าเลย เอา โทรศัพท์ฮะ
แบบช่างเดี่ยวเว้าหยังมาแล้ว เมื่อแลงผมก็เปิดปันเมียเบิ่งนะครับ
เอ้า เจ้าก็ มันเป็นการแสดง เล่าหยอกซื่อๆ เว้านี่ข้อยก็แพงเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ ลาวยั่วถามข้อย ข้อยฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ เจ้าก็เว้าไปตรงนั้นเนาะ ลาวเป็นคนเจ้าเล่ห์ได้ ลาวหลอกถามข้อยทุกเรื่องเลยว่านี่ เจ้าก็เว้าไปแล้วเนาะ เจ้าก็รอดตัวแล้วเนาะ ถิ่มความผิดมาให้ข้อย ข้อยก็รับผิดชอบเอาแล้วเนาะ
เมียก็เบิ่งแล้วก็บ่ได้ว่าหยังครับ หัว
หัวแม่นบ่
ช่างเดี่ยวชวนผมไปนั่นไปนี่
มึงแน่ อัน
มานอนบ้านผม
โอ้ ผู้สาวหลายได้บ้านผมนะ มาอยู่บ่จักมื้อ เออ ไปก้านหนูก้านหยังแล้วใส่บ่วง
พาผมไปยิงพวกกระรอกกระแตนะครับ
มื้อ โอ้ ลืมเอาคั่วกระแตมาสู่กิน เมีย
มื้ออื่นอย่าลืมนะครับ
มื้ออื่นมันหมดแล้วได้ครับ เขาเอามาให้ อันนั้นก็ได้ คันสิเว้า
แสดงช่างเดี่ยวนี่บ่ได้ไปไสแล้วบ่ครับ
บ่ บ่ ผมไปถ่ายคลิปแล้วผมก็เข้าเมือเฮือนครับ ไปเบิ่งงานเบิ่งหยังแล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมแล้วก็อันนั้น
เอามาให้
ครับ มื้อวานนี่ก็ได้คลิปเดียวเบิดมื้อก็ได้ มีแต่ลูกน้องเอามาให้ครับ
ก็ ช่างเดี่ยวอยู่นี่เบิดมื้อ
หากจากปุกเลยครับ เขาไปซื้อผู้อื่นละ 100 120 บัดนี้ ลูกน้องเอามาให้ซองขวดใหญ่พู้น โอ้ย อยากร้อย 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 เว้าตรงๆ นะ นี่นะครับ ช่างเอนะครับ หนุ่มหล่อนะครับ เมียหลาย อันเมีย อยู่กับเมียใดครับเดี๋ยวนี้
อยู่กับเมียน้อย
เมียน้อย ครับ เมียชื่อน้อยบ่ ครับ อ๋อ เมียชื่อน้อยเนาะ เอา จะอ่อนเพิ่นเด้เนาะ อันลกขนหน้าแข้งไว้เด้อจัก 3 เส้นเด้อ แบบนี้ต้องไปเอาเคล็ดลับเลยเนาะ ผมเอาเนาะ ไปเอาเคล็ดลับนำเพิ่นแล้วล่ะ ยั่วถามเพิ่นคือ ยั่วเพิ่นเมาซะก่อนจั่งยั่วถามเนาะ แม่นบ่ช่าง ถามเพิ่นแล้ว ยั่วถามเพิ่นแนวใดคือพี่คือหมานแท้บัดนี้นะ ข้อยบัดเปลี่ยนรถยนต์มื้อละคัน บัดคือบ่หมานคือเจ้านี่นะ เดี๋ยวเพิ่นยังสิเผยดอก อันช่วงน้ำลายเหื่อยคักๆ แล้วเผยคักๆ เบิดสองขวดนี่เซอะ นะครับ เบิ่งเอาครับ หน้าตาคนหน้าตาดีนี่ เมียหลายนี่ นี่ครับ ก็เป็นช่วงบรรยากาศยามเช้านะครับ ทีมงานช่างบ้านใหม่คุณเดือนและหนูนานี่ มาแต่เช้าเลยครับ ส่วนเที่ยงธรรมผมนี่ น่าจะเป็น 9.30 ฮอด ผสมปูนผสมหยังก็ 10.30
จากเที่ยงธรรม
ผสมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กินข้าวเที่ยงเลย มาตรฐานนะครับ ก็สำหรับนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ยามเช้าๆ อากาศดีๆ ช่างเพิ่นรื้อบึบบับบึบบับนะครับนี่
จักหน่อยก็เล่นก้นเลย จักหน่อยก็เล่นก้น
ควันกุบก้อมเลยแม่นบ่ เอาลง
แทรกเตอร์นี่แล้วครับ ดัน
ฮะ
แทรกเตอร์เลยนะ ดัน
แทรกเตอร์
ครับ สีน้ำเงิน สีส้ม
แม่นหมดบ่นี่ แทรกเตอร์ตัวใดครับ
แทรกเตอร์จอดไว้อยู่ ยังบ่ได้ขยับมา จะหน่อยกับควันนะ แทรกเตอร์ลุย
จึกจักจึกจักบ่
ครับ
แทรกเตอร์มือ
หน้าตาเซยขนาดนี้เนาะ
เหลี่ยมลายเนาะ เบิ่งแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ย ผมฮู้ตั้งนานแล้วครับ แทรกเตอร์มือนะ นี่นะครับ มันเป็นระบบงานนะครับ นี่ไม่มีการเสียหายนะครับ พวกไม้พวกนี้นะครับ นี่ไม้นี่ บ่ได้ตัดบ่ได้หยังเลยครับ ระบบงานบริษัทนะครับ การจัดวาง จักหน่อยเพิ่นเอาไปขึ้นงานใหม่แม่นบ่ช่างนะ เอาไปขึ้นงานใหม่ได้จักหน่อยเนาะ
ครับ
ไม้ยึดตีนเสาตีนเสานี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ